เดือนกันยายนช่วงนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศค่ะ พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเจอฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้หลายจุดมีสถานการณ์น้ำท่วมขังค่ะ ดังนั้นโจทย์การจัดการภัยพิบัติน้ำท่วม จึงเป็นอีกเรื่องที่สังคมไทยจำเป็นที่จะต้องคุยกันนะคะ สอดคล้องกับวาระเร่งด่วน1ใน4ของรัฐบาลคุณอนุทินค่ะ ซึ่งเขาปักหมุดเรื่องภัยพิบัติด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลอนุทินก็จริง แต่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมไทยค่ะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนี้คือพิกัดความเคลื่อนไหวที่นักข่าวพลเมืองทั่วประเทศ ปักหมุดรายงานเข้ามากับแอปพลิเคชัน C-site ของ ThaiPBS นะคะ หมุดเหล่านี้เป็นการรายงานตลอดช่วงปี 2568 ค่ะ 133 พิกัดนะคะ มีการรายงานตั้งแต่การแจ้งเตือนเฝ้าระวังพายุวิภาในช่วงกลางปีที่ผ่านมาพายุคาจิกิที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ หลายจุดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ อย่างในพื้นที่อยุธยาน้ำยังขังอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้อยากชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงพิกัดแรกลองขึ้นเหนือกันไปดูก่อนนะคะ พิกัดแรกนักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนคนต้นน้ำสรอยปักหมุดรายงานจากวัดปังมุ้นตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ อยากชวนคุณผู้ชมไปดูประเพณีสลากภัตนะคะ หรือว่าตานก๋วยสลากประเพณีในเดือน 12 ของชาวล้านนา ซึ่งงานกินสลากภัตลำลึก 24 ปี ภัยพิบัติสลอยจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์น้ำท่วมดินโคลนถล่มในปี 2544 ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตในคืนเดียวกว่า 40 คนค่ะ
นี้ผมนายอาทิตย์วันจันทร์จากกลุ่มเยาวชนต้นน้ำสลอยจะพาทุกท่านชมบรรยากาศงานตานสลากภัตของวัดปางงุ้นตำบลสลอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ สลากภัตคืองานถวายทานข้าวปลาอาหารของกินของใช้ไปให้กับญาติพี่น้องที่ตายจากโลกใบนี้แล้ว โดยนำของกินของใช้ใส่ก๋วยหรือภาชนะต่างๆ แล้วเขียนเส้นสลากเพื่อให้พระสงฆ์จับสลากว่าจะได้ของผู้ใดบ้าง เมื่อได้สลากของผู้ใด เจ้าของสลากนั้นก็จะนำไปถวายให้กับพระสงฆ์รูปนั้น นอกจากจะตามอุทิศส่วนบุญไปให้ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตแล้ว ทางวัดปางงุนชาวบ้านเยาวชนคนต้นน้ำชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ยังได้อุทิศส่วนบุญไปหาผู้ที่เสียชีวิตแล้วในเหตุการณ์ภัยพิบัติลุ่มน้ำสลอยเมื่อปี 2544 หรือเมื่อ 24 ปีที่แล้ว
เมื่อ24 ปีที่แล้วนะก็ ฝนมันตกหนัก ตลอด3 วัน 3 คืนน้ำป่าออกเกิดบ่อยากเกิดแบบนั้นหรอก เขาก็อยากจะให้มันอยู่แบบดีแบบผมมีน้ำท่วม
ด้วยในช่วงที่ รอตานก๋วยฉลากนั้นยังมีการเสวนาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เหตุการณ์ที่ผ่านมา และแนวทางการรับมือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เช่นนี้อีก
ไม่ใช่แค่งานประเพณีค่ะ แต่เชื่อมโยงถึงความสูญเสียซึ่งเกิดขึ้นจากภัยพิบัตินะคะ